โชคดีมาก ที่บิ๊กบอสพอล ได้สร้างโมเดลทางธุรกิจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่สุด ผมอยากจะบอกว่าผมเข้ามาปลายเดือนเมษา ผลกำไรที่ได้ไม่ได้เยอะมากครับ หลักแสน แต่เป็นหลักแสนในช่วงเวลาที่ชีวิตมัน เหลืออยู่แค่นี้เอง และในที่สุดเราทั้งคู่ก็ ติดทริปเดินทางไปเที่ยวฝรั่งเศสปลายปีนี้ด้วยครับ
เรียกได้ว่าติดตามเรื่องนี้กันยาวๆนะคะ หลังจากที่คุณกบไมโครค่ะ หรือว่ามือกีตาร์วงไมโครนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ค่ะ มีการออกมาเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยก็เป็นอีกคนที่ตกเป็นเหยื่อของการขายตรงนี้ ก่อนมีการออกมาโพสต์รัวๆนะคะ รวมไปถึงการโพสต์คลิปค่ะ ของคุณแซมยุรนันท์นะคะ ก่อนมีการฝากถึง 5 ดารานะคะ ว่าควรปิดห้องคุยในปมว่าทำไมเนี่ยผู้เสียหายถึงอยากปลิดชีพ ก่อนมีการฝากสะดุ้งไปถึงบอสพอลหลังผู้เสียหายเนี่ยมากมายลั่นอย่ามาทำใสซื่อและล่าสุดนะคะต้องบอกว่าเดือดต่อเนื่องค่ะ เมื่อเพจดังนะคะ ได้มีการออกมาแฉลากไส้ของกบไมโครค่ะ ซึ่งเพจดังนะคะมีการออกมาขยี้คลิปค่ะ ตอนรับบทโค้ชกบนะคะบนเวทีดิไอคอนที่เขานั้นนะคะเคยขึ้นเวทีค่ะ มาบอกเล่าการประสบความสำเร็จนะคะ ในการร่วมลงทุนทำธุรกิจจนได้ทริปไปต่างประเทศค่ะงานนี้นะคะบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันสนั่นค่ะสืบเนื่องจากประเด็นนะคะสำหรับธุรกิจเครือข่ายดังค่ะอย่าง The Icon Group นะคะหลังจากที่พิธีกรดังค่ะได้มีการเดินหน้านะคะลุยเปิดโปงค่ะ แล้วก็หลายหน่วยงานนะคะมีการลุยจี้คดีนี้กันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยเองค่ะก็ได้มีการอัปเดตผู้เสียหายนะคะที่มีการร้องสื่อค่ะร้องทนายดังมูลนิธิดังแล้วก็มีมากสุดนะคะจนถึง8สายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการร้องคุณหนุ่มกรรชัยโดยตรง ร้องทนายเดชา ทนายรณรงค์กันจอมพลัง อี้แทนคุณมูลนิธิเป็นหนึ่งทนายตั้มแล้วก็ทนายอัจฉริยะค่ะและต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่อช่วงเหตุการณ์ร้อนค่ะเริ่มถูกเปิดโปงช่วงแรกๆนะคะทางด้านของอีกคนค่ะที่ตกเป็นผู้เสียหายในการร่วมลงทุนครั้งนี้นะคะก็คือคุณกบไมโครค่ะที่ตกเป็นเหยื่อของการขายตรงในครั้งนี้ ซึ่งทางด้านของคุณกบเองค่ะก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีการออกมาเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยก็เป็นอีกคนที่เคยตกเป็นเหยื่อของธุรกิจนี้เพราะตอนนั้นเนี่ยไม่เข้าใจรูปแบบธุรกิจไม่เคยค้าขายกว่าจะต่อภาพได้เนี่ยก็ทำไปประมาณ1ปีครึ่งและเข้าไปในช่วงสุดท้ายก่อนหมดโควิดยันผมโง่เองไม่ทันเกมเองซึ่งคุณกบนะคะครั้งนั้นค่ะได้มีการเขียนระบุข้อความเอาไว้ว่าดูเหมือนจะมีคนบาดเจ็บรวมกันในนี้ไม่น้อยเกาะกลุ่มแอดเพื่อนกันเอาไว้นะครับเผื่อกระจัดกระจายแล้วจะรวมตัวกันยากผมอยากบอกว่าผมโง่เองไม่ทันเกมเองไม่เคยค้าขายเลยไม่เข้าใจรูปแบบธุรกิจกว่าจะต่อภาพจบก็ทำไปปีครึ่งผมเข้าไปช่วง period สุดท้ายก่อนหมดโควิดในช่วงที่หางานที่2ทำผมไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือรับค่าจ้างใดๆทั้งสิ้นผมกับภรรยาเปิดบิลไป7 dealer คูณ 200,000 กว่ากับลงขันยิง ad ด้วยประมาณล้านหนึ่งสุดท้ายเลิกทำเพราะได้คุยกับสว หลายๆคนที่เอาเงินก้อนสุดท้ายมาลงเอาบ้านรถที่ดินไปเปลี่ยนเป็นเงินมาลงจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัวมีมากมายที่เครียดจน stroke สามีขอเลิกลูกไม่คุยด้วยครอบครัวแตกแยกผมทำใจไปต่อไม่ได้จริงๆคนพวกนี้รอส่งเสียงให้สังคมได้ยินอยู่นะครับถึงตรงนี้บอกเลยว่าไม่มีใครเอาผิดเขาได้หรอกผมเองก็ไม่สามารถเอาผิดเขาได้เพราะเขาสร้างเงื่อนไขไว้รัดกุมมากเลยได้แต่บอกว่าเขาไม่ผิดหรอกผมมันโง่เองหากวันนั้นรู้ว่าเปิดบิล 250,000 และพูดมาตรงๆว่าเตรียมค่าลงขันยิง ad อีก 500,000 คงไม่มีใครเปิดแน่แต่การบิ้วให้เป็นแบบนี้มันเกิดหลังจากการเข้าไปอยู่ข้างในเมื่อเขาเช็ค DNA เราจนมั่นใจเขาถึงจะคายตะขาบกว่าจะเข้าใจก็มีคนตามไปหมดตัวไม่รู้กี่พันคนเอาแค่คูณด้วย 200,000 ก็พอถ้าพวกเราออกมาพูดได้ไม่ได้พูดว่าเขาผิดอย่างไรแค่พูดว่าเราบาดเจ็บแค่ไหนแค่นี้ก็น่าจะช่วยให้คนอีกมากมีโอกาสพูดและคนอีกมหาศาลที่ไม่ต้องล้มละลายและช่วยให้สังคมไทยเข้าใจมากขึ้นว่าธุรกิจที่ไม่ผิดกฎหมายอะไรเลยแต่กลับมีคนสูญเสียมากมายนั้นอันตรายมากกว่าธุรกิจ 18 มงกุฎและที่ไม่มีสื่อหรือหน่วยงานใดโฟกัสในเรื่องนี้เพราะคนผิดที่แท้จริงนั้นคือเจ้าทุกข์ที่ไม่ทันเกมที่เรียกว่าขายออนไลน์เองผมรู้ว่าคนของพวกบอสเห็นคอมเมนต์ของผมฝากไปบอกว่าบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปเอามาทดแทนกันไม่ได้อะไรที่ทำแล้วดีก็ขอให้รุ่งเรืองอะไรที่เลวร้ายที่รู้อยู่แก่ใจขอให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรมและอย่างไรก็ตามนะคะหลังเรื่องราวของคุณกบไมโครค่ะแพร่สะพัดไปทั่วโลกออนไลน์นั้นนะคะและหลายคนค่ะก็เริ่มมีการพูดถึงอย่างมากมายด้านคุณกบค่ะก็มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งผ่าน Facebook โดยโพสต์ภาพตนเองแล้วก็ระบุว่าอย่าเพิ่งตามผมไปออกรายการอะไรเลยช่วยหาทาง save ให้คนเจ็บหนักได้พูดก่อนเถอะเขารอโอกาสนี้มานานแล้วเชื่อผมสวที่มีจำนวนมหาศาลเหล่านี้ไม่โกหกใส่ร้ายหรอกเขาสูญเสียมหาศาลบ้างบ้านแตกโดนยึดบ้านรถที่ดินทรัพย์สินเงินทองสุดท้ายหมดเกลี้ยงเครียดจน stroke ปางตายอยากได้คืนบ้างก็อยากบอกคนอื่นไม่ให้หลงกลขายออนไลน์ก็อยากกฎหมายก็ไม่ค่อยรู้กลัวโดนฟ้องก็กลัวจากผู้เสียหายกลายเป็นผู้ต้องหาใครไม่กลัวบ้างช่วยคนเหล่านี้ก่อนครับพวกลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายเหล่านี้รวมกันที่เพจไหน status ไหนใครรู้ช่วยวางลิงก์ทีนักกฎหมายใจยุติธรรมและมนุษยธรรมท่านใดอาสา save ผู้เสียหายผมขออนุโมทนาสาธุเลยครับช่วยพวกเขานะครับส่วนผมยังแข็งแรงประคองตัวได้วันหลังๆค่อยคุยครับซึ่งหลังจากที่คุณกบไมโครนะคะได้มีการโพสต์ข้อความออกไปนั้นค่ะหลายคนนะคะก็ต่างเข้ามาวิจารณ์กันสนั่นแล้วก็ขอบคุณค่ะที่คุณกบนั้นเนี่ยช่วยเป็นกระบอกเสียงแต่ไม่จบเท่านี้นะคะเมื่อ 11 ตุลาคมที่ผ่านมาด้านคุณกบไมโครเองค่ะก็มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอของคุณแซมยุรนันท์นะคะที่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเอาไว้กับประเด็นนะคะที่มีภาพปรากฏร่วมเฟรมกับพ่อขายแม่ขายและก็บอสใหญ่แห่งอาณาจักรดิไอคอนค่ะอีกทั้งคุณแซมนะคะก็ยังนั่งแท่นในตำแหน่งของผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อีกด้วยโดยคุณกบไมโครนะคะได้มีการแชร์คลิปของคุณแซมค่ะที่มีการพาดหัวข่าวว่าแซมมั่นใจในความบริสุทธิ์ไม่รู้มีคนลงทุนจนหมดตัวเผยถามโพลตรงๆโกงหรือเปล่าซึ่งกบไมโครนะคะได้มีการเดือดท้าแซมยุรนันท์ค่ะรวมไปถึง5ดาราปิดห้องคุยในปมทำไมผู้เสียหายในอยากปลิดชีพก่อนมีการฝากสะดุ้งไปถึงบอสพอลนะคะว่าลั่นอย่าทำใส่ซื่อโดยคุณกบไมโครนะคะได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าพี่แซมไม่มีทางเข้าใจว่าปัญหามันคืออะไรหรอกครับเพราะมันซับซ้อนแยบยลจนเกินกว่าจะ get ในเวลาสั้นๆผมถึงได้ย้ำเสมอว่านี่คืออีกหนึ่งรูปแบบของโมเดลธุรกิจที่ไม่มีใครเคยพบเจอมาก่อนบอกได้เลยว่าคอร์สออนไลน์ 97 98 99 บาท มันโดน assign มาจากชั้นบนสุด เพื่อให้แต่ละสายรับไปดำเนินการคำถามที่พื้นที่สุด ถ้ามันเข้าใจง่ายจะมีคนเดือดร้อนมหาศาลขนาดนี้ไหมไม่มีหรอกเพราะมันจะอ่านไต่ได้ไม่ยาก แต่ที่มันอ่านยากเพราะคนแก่โดนเด็กมันแก่ไงครับ นี่แหละยุคอินเทอร์เน็ต พี่แซมกันมีนโดมบอยพวกคุณเดินอยู่ในกลุ่มผู้บริหาร แต่ผมเดินอยู่ในกลุ่มคนตกทุกข์ได้ยาก ในฐานะที่พี่น้องในวงการบันเทิง ถึงผมจะไม่หน้าตาดีพอที่ใครจะยอมรับเป็นพี่น้องด้วย ถ้าอยากเห็นเหรียญอีกด้านก็นัดมา ปิดห้องคุยกันสักครั้งขอแค่4 ชั่วโมงที่ไม่มีคนอื่นเกี่ยวข้อง แล้วจะได้เห็นภาพที่นึกไม่ถึง ผมจะตั้งสติบอกเล่าให้ชัดที่สุดว่าหัวใจของเรื่องนี้มันคืออะไรทำไมคนมากมายถึงอยากฆ่าตัวตาย ถ้าอยากเจอคนที่สโตรกติดเตียงปางตายเพราะเครียดที่เปิดบิล ผมจะพามาให้สัมภาษณ์สดๆพอลสวยวิน ปันหมอเอกบ๊อบบี้การ รอฟังนะว่ามีคนแก่ตกทุกข์ได้ยากมากขนาดไหน อย่าทำเป็นใส่ซื่อเหมือนนิยายส้มแซนด์วิชว่าฉันไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน ส่วนสมาชิกที่ยังอยู่ในมนต์สะกด ยืนงงอยู่กลางถนนจน10 ล้อจะวิ่งทับ แล้วยังไลน์มาถามอีกว่าทำไงดีพี่กบ บอกได้เลย ยืนอยู่ตรงนั้นอย่าไปไหนเดี๋ยวรถร่วมกตัญญูมาเก็บเอง ธุรกิจไม่มีภาคนำเข้าไม่มีสมาชิกเพิ่ม สินค้าไม่เคลื่อนสู่ผู้บริโภคมันคือจบเรื่องแค่นี้ทำไมไม่เข้าใจครับ นี่แหละผลจากการที่พากันกราบตีนพอบนเวทีในงานปลุกยักษ์จำไว้ ผมทำเพื่อไม่ให้ใครเข้ามาอยู่ในหลุมนี้อีก ถ้าครั้งนี้หยุดไม่ได้จะมีอีกหลายแสนคนที่หมดเนื้อหมดตัว และในวันเดียวกันนะคะกบไมโครค่ะก็ยังมีการโพสต์อีกว่า ถึงผู้เสียหายทุกท่านทั่วประเทศ เราถือความจริงไม่ต้องกลัวแจ้งความแล้วจะโดนฟ้องกลับ ต้องรวมพลังกันแล้วครับ อยู่ใกล้สน.ไหนแจ้งที่สน.นั้นได้เลยครับ ฝากเพื่อนพี่น้องแชร์ไปให้ไกลที่สุดทีนะครับ และอย่างไรก็ตามนะคะ ล่าสุดค่ะ 14 ตุลาคมนะคะ ทางเพจดังอย่างอีซอขยี้ข่าว อีซอค่ะ นั้นก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปของกบไมโครนะคะ หรือในฐานะของโค้ชกบค่ะ ที่เคยได้ขึ้นเวทีออกมาบอกเล่าประสบการณ์ความสำเร็จในการร่วมทำธุรกิจ จนได้ทริปไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ โดยเพจอีซอขยี้ข่าวอีซอนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่ารับบทเป็นผู้กระทำสลับกับบทโดนทำร้าย ซึ่งในคลิปวิดีโอค่ะ คุณกบไมโครนะคะ ก็ได้มีการกล่าวว่าบอสสวยบอสวินท่านเป็นเสาหลักทางความคิดโชคดีมากที่บิ๊กบอสพอลได้สร้างโมเดลทางธุรกิจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่สุด ผมอยากจะบอกว่าผมเข้ามาปลายเดือนเมษาผลกำไรที่ได้ในมิถุนาที่ผมกับแฟนผมทำด้วยกันไม่ได้เยอะมากครับหลักแสน แต่เป็นหลักแสนที่ช่วงเวลาชีวิตมันเหลืออยู่แค่นี้ท่ามกลางคนปรบมือนะคะกันสนั่นฮอลค่ะ และคุณกบไมโครนะคะก็ยังมีการกล่าวอีกว่า และในที่สุดเราทั้งคู่ก็ติดทริปเดินทางไปเที่ยวฝรั่งเศสปลายปีนี้ด้วยครับ
บอสสวย บอสวิน ท่านเป็นเสาหลักทางความคิด โชคดีมาก ที่บิ๊กบอสพอล ได้สร้างโมเดลทางธุรกิจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่สุด ผมอยากจะบอกว่าผมเข้ามาปลายเดือนเมษา ผลกำไรที่ได้ ในมิถุนาที่ผมกับแฟนผมคุณมิกทำด้วยกัน ไม่ได้เยอะมากครับ หลักแสน แต่เป็นหลักแสนในช่วงเวลาที่ชีวิตมัน เหลืออยู่แค่นี้เอง และในที่สุดเราทั้งคู่ก็ ติดทริปเดินทางไปเที่ยวฝรั่งเศสปลายปีนี้ด้วยครับ
ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างสนั่นมากมายค่ะว่าอ้าวผู้ประสบภัยกลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จซะงั้นหลอกคนมาสมัครกี่คนครับถึงได้ยอดเยอะนะครับคนในคลิปคุ้นๆนะคะไหนว่าถูกกระทำล่ะคะเฮ้อ้าวไหนบอกถูกหลอกออกมาเล่นตัวเองแท้ๆกำนึกว่าเป็นผู้เสียหายคดีพลิกนึกว่าแกเป็นนักดนตรีนี่มันนักแสดงชัดๆเล่นบทเป๊ะมากทั้งบทผู้ประสบความสำเร็จและบทผู้ประสบภัยที่ชี้นำอย่างมั่นใจว่าไม่มีใครเอาผิดเขาได้และโง่เองพวกที่ออกมาแฉต่างก็มีแผลด้วยกันทั้งนั้นอ้าวกบขณะที่หลังเพจดังค่ะออกมาขยี้คลิปดังกล่าวนี้นะคะคุณกบไมโครค่ะก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะคะแต่ในความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณกบไมโครนั้นค่ะเมื่อ 12 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะคุณกบค่ะก็ยังได้มีการออกมาขยี้เรื่องดิไอคอนอย่างต่อเนื่องโดยมีการโพสต์ระบุข้อความว่าเรื่องนี้ยาวนิดซ่อนเร้นสาระสำคัญคดีไอคอนวันนี้ทุกคนอาจพูดได้แบบเซียนๆได้เลยว่าของนี้เขารู้กันมานานแล้วที่หลงกลก็เพราะพวกมึงโลภกันเองมักมากอยากรวยเร็วโง่ชิปพี่น้องประชาชนไทยครับพูดแบบนี้ไม่ผิดหรอกแต่มันไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันให้สังคมไทยในระยะยาวที่คนมากมายทุกระดับชั้นตั้งแต่อาจารย์มอชื่อดังจนถึงชาวไร่ชาวนากลายเป็นเหยื่อคดีนี้เพราะมันเกิดจากการโดนซ่อนเร้นสาระสำคัญมันลึกกว่าการโกหกหลอกลวงการซ่อนเร้นคือบอกไม่หมดไม่ให้เข้าใจทั้งหมดตั้งแต่หัวยันหางแล้วอย่าคิดว่าจะแงะเอาออกมาได้ถ้ามันง่ายคงไม่เรียกว่าซ่อนเร้นถ้าไม่ใช่พลังระดับผู้มีอำนาจบนสุดสั่งการลงมาให้เป็นวาระพิเศษเราจะไม่มีทางเอาผิดอะไรได้เลยแล้วคนไทยก็จะเดินจากไปก็ติดข่าวใหม่ปล่อยให้เรื่องนี้เป็นไฟไหม้ฟางสุดท้ายผู้เสียหายกลายเป็นจำเลยโดนฟ้องกลับการก่อกรรมก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆซ่อนเร้นสาระสำคัญมีโอกาสเกิดกับเราทุกคนไม่ใช่แค่ธุรกิจออนไลน์เจ้าปัญหาเมื่อไรก็ตามที่เราก้าวเข้าไปอยู่วงจรที่ซ่อนเร้นสาระสำคัญเมื่อนั้นยิ่งกว่าไก่ตาแตกกว่าจะกลับออกมาได้ก็เสียหายหลายล้านอาจจะพานพาให้เสียชีวิตได้เลยทุกกิจการทุกบริษัททุกรูปแบบธุรกิจหากใครเข้าไปเจอสิ่งที่ซ่อนเร้นสาระสำคัญด้วยตัวเองวันนั้นจะถึงบางอ้อซึ่งมันมีโอกาสเกิดขึ้นกับเราทุกคนเช้านี้ผมจึงขอฝากคำว่าซ่อนเร้นสาระสำคัญไว้ในใจขอให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของทุกคนครับและงานนี้นะคะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าสุดท้ายแล้วนะคะหลังจากที่เพจดังค่ะแล้วก็ชาวเน็ตนะคะต่างมีการออกมาขยี้ค่ะแล้วก็วิจารณ์กันสนั่นนะคะทางด้านของคุณกบไมโครค่ะนั้นจะมีการออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงว่าอย่างไรบ้างติดตามชมความอัปเดตได้ที่ TOP DARA ค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ